สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนักบิดทุกคนวันนี้ผมมีอะไรเด็ดๆมาให้ชมกันนี่คือการเปิดตัว Ninja แซด เอ็กซ์ สิบสี่ อาร์ เอ บี เอส ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่าความแรงความเร็วและสเปคที่ช็อกแน่นอนครับ เปิดเครื่องยนต์กันก่อนเลยเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ซีซี แบบ Inline สี่ ที่หลายคนรอคอยมีกำลังแรงม้าที่น่าประทับใจพร้อมแรงบิดมหาศาลตั้งแต่รอบต่ำปลายจัดจ้านเหมาะกับทั้งทางตรงโล่งและการเร่งแซงอย่างรุนแรง ระบบจ่ายเชื้อเพลิงเป็นหัวฉีดประสานกับระบบไอเสียใหม่ที่ปรับแต่งเสียงได้ให้ดุดันยิ่งขึ้น แต่ยังคงผ่านมาตรฐานไอเสียสากลแน่นหนา ในเรื่องการควบคุมและเบรกคาวาซากิจัดเต็มด้วยระบบ เอ บี เอส ที่ช่วยป้องกันล้อล็อกขณะเบรกแรงๆ หรือในสภาพถนนลื่นพร้อมทั้งระบบเบรกจานคู่หน้าและจานเดี่ยวหลังด้านหน้าขนาดใหญ่จานเบรกคู่ที่ให้การตอบสนองไวดีกรีการเบรกแม่นยำและมั่นใจสูงสุด ส่วนระบบกันสะเทือนก็ปรับได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โช้คอัพหน้าแบบหัวกลับ Inverted Fork ที่หนึบแน่นรับแรงกดได้ดีโช้คหลังแบบโมโนโช้คปรับพอ preload ได้ตามน้ำหนักผู้ขี่หรือสัมภาระ ดีไซน์ภายนอกบอกเลยว่าโฉบเฉี่ยวขั้นสุดแบบนินจาแท้ไฟหน้าเลดแบบคู่พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูเฉียบคมด้านข้างตัวถังเหลี่ยมบึกบึนโรบังลมขนาดใหญ่ช่วยตัดลมลดแรงต้านเมื่อบิดสุดความสูงเบาะเหมาะกับคนสูงกลางถึงสูง ให้อิสระในการควบคุมแฮนด์และตำแหน่งเท้า คอรถแข็งแรงดิสเพลย์หน้าปัดเป็นจอสี ที เอฟ ที ดิจิตอลที่แสดงข้อมูลครบเช่นรอบเครื่องความเร็วอุณหภูมิเกียร์น้ำมันเชื้อเพลิงพร้อมโหมดขับขี่ต่างๆที่ปรับได้ตามสไตล์ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต Road หรือ Rain เพื่อความปลอดภัยและการใช้งานในทุกสภาพถนน และสิ่งที่หลายคนรอคอย ความเร็วสูงสุดที่คาวาซากิเคลมไว้ตัวเลขอยู่ในระดับช็อกสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเร็วสูง เมื่อใส่เต็มสมรรถนะบนทางเรียบ ราบลื่นไม่มีสิ่งกีดขวางเจ้า แซด เอ็กซ์ สิบสี่ อาร์ เอ บี เอส ปี สองพันยี่สิบห้า สามารถแตะระดับล้อหมุนที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างมั่นใจ ตัวเลขอาจแตกต่างตามน้ำหนักผู้ขี่ ลมความชันถนนและสภาพอากาศ และความเร็วแซงหรือออกตัวก็จี๊ดจ๊าดไม่แพ้กันเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ในเวลาไม่นานเลย น้ำหนักตัวรถโดยรวมนับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้สำหรับรถแรงขนาดนี้ ใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เพื่อให้ผู้ขี่สามารถควบคุมได้ทั้งความเร็วสูงและการเคลื่อนตัวในเมืองได้คล่องตัว พื้นที่ถังน้ำมันจุพอประมาณรองรับการเดินทางไกลลดการแวะเติมถ้าใช้ถนนใหญ่ ความปลอดภัยเพิ่มเติมมีระบบควบคุมการยึดเกาะถนน Traction Control ที่สามารถปรับระดับได้หลายขั้น เมื่ออยู่ในโค้งหรือถนนลื่นช่วยให้การยึดเกาะดีขึ้น ด้านล้อแม็กเป็นชิ้นที่แข็งแรง รัดด้วยยางสมรรถนะสูงที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าโค้งและเบรก สรุปเลยครับถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลในรถซุปเปอร์ไบค์ที่ต้องทั้งแรง ดุดันความเร็วสูง และยังมีเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขี่ แซด เอ็กซ์ สิบสี่ อาร์ เอ บี เอส สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณมันไม่ได้เป็นแค่รถแรงแต่มันคือการพิสูจน์ว่าคุณสามารถควบคุมพลังได้ในมือของคุณ